ขอเสียงปรบมือด้วยครับผมคู่แรกคู่แรก
กระเป๋าวะ
คุณวันนี้คุณแต่งตัวเป็นใครครับ
ซูเปอร์พลอยครับ ซูเปอร์พลอยครับวันนี้
ใช่ซูเปอร์พลอยนี่คือ character เขาต้องยังไง
พี่ภูมิครับไม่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 ห้องแม่ ไม่ห้องแม่ ทวนอบสมุนไพร ไม่ไม่
ครับครับครับก็ได้ครับก็ได้ครับ มันอยู่ในบทครับ
มันบ่ได้บ่ได้เด้อ
มันอยู่ในบทครับ
อ๋อมันบ่ได้บ่ได้อันนี้ต้องเตะกำกับ
อ๋อ อันนี้คือต้องตี
ครับผมครับ
อ่า
ต้องตี
ต้องเต
สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับเกียรติผู้คนตาม
ดูฉากแม่ง
อ่ะ วันนี้จะมาแสดงอะไร
ให้พี่พลอย acting ครับ
อ๋อ ให้พี่พลอย acting งอไปเลยไหมไม่กว่า เอาไป
พร้อมแล้วบอกครับ
โอเค
5 4 3 2 1 action
แป๊บหนึ่งนะตรงเต พลอย
ครับครับ
คอแห้งคอแห้ง
ครับได้ครับ
เอ้ยจริงๆเหรอ
ว้าย
เออ
เผื่อ5,000เนาะเผื่อ5,000พี่บุ้ม
ไม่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 
ไม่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 
5,000
เออ
โอ้โหเผื่อ5,000
ปล่อยปล่อยปล่อยค่าปล่อยค่าปล่อยค่า
โคตรเลย
ไม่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  คัดคัดคัด
ว่าต้องคัดนะครับคัดนะครับครับครับ
สภาพ สภาพโอ้ยอีดีเนาะ
จบแล้วใช่ไหมเนี่ย
คือแหงผ่านเลยบ่
อ๋อ โอเค
อุ้ยไม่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 
ตื่นตื่นตื่นเบิร์ดตื่นเบิร์ดตื่นเบิร์ด
พลอย homemade
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยนมหกนมหก
เออ เอาอีก เอาอีก5,000เอาอีก5,000ใหญ่กว่านี้อีก5,000 5,000 5,000คิดในใจ5,000 5,000โอเค มาแล้วก็ตกเก้าอี้นะตั้งแต่ที่ไปอ่ะ
ได้ครับได้ครับได้ครับได้บ่ได้บ่ได้
บ่แม่นเนาะ
อยากจะบอกอะไรกับทุกคนให้คะแนนหน่อย
5,000อ่ะ มันก็สำคัญต่อชีวิตหนู และชีวิตลูกของชายของหนู ลูกชายแมวที่อยู่ในคอนโด ไม่มีแม้แต่ข้าวจะกิน ต้องเตต่อ
เดี๋ยวนะครับ คือมีเงินเปย์ผู้ชายครับ
ผู้ชายสำคัญก่อน ผู้ชายต้องที่หนึ่ง
อืม
ตัวเราช่างมันเนาะ
โอ้บ่ได้ครับบ่ได้ครับ ผมหาเงินสั่งหนังครับ
โอ้ จบเลย จบเลยผู้ชายกู จบเลย
เอาเงิน
อุ้ยต้องเตะมึงกลับบ้านไปไป
ต้องเรียกคะแนนกับเรียกคะแนนกับกรรมการหน่อยเพราะทุกคน
ลองเรียกคะแนนหน่อยเรียกคะแนนให้กับกรรมการทีนึงอ่ะ
เปิดกระโปรงเปิดกระโปรง
ถ้าไม่ตายไป
ไปก่อนไปมึงไปก่อนของเตะไปก่อน
สวัสดีครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อครับครับผมสีไปใช้รีเทนเนอร์ครับ
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณฝากไว้นะคะสวัสดีค่ะ
เอาตัวจี๊ดไปเลยดีกว่า ตัวนี้เขาแบบเป็นตัวถือว่าตัวเด่นมากในงานนี้นะ ขอเชิญ บิวบองครับผม น้องแม็กมาหน่อยน้องแม็กมาหน่อย
ได้แต่ inner เขาจะได้หรือเปล่า
รูปลักษณ์ทุกอย่างตรงเป๊ะ เกือบ 100% เอ้า
ตายแล้วคนนี้เราฝากความหวังไว้เลยเนาะ
นี่ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแม็กซ์หน่อยครับผม วันนี้แต่งตัวมาเป็นใครนะครับ ดูไหม
ก็ ผมขอพูดคำเดียวนะครับ สองคำก็ได้ครับ พี่ส้มครับ
เฮ้ย
ตรงๆครับตรงๆตรงๆครับ
ทำไมตรงๆอ่ะ
เออทำไมพูดตรง
ก็แม่ผมสอนมาว่า เวลาชอบใครให้พูดตรงๆ
บอลกับส้มเช้งเหรอ
คุณนัดกับมันตั้งแต่4 โมงเอาจริงๆพูดอะไรก็ไม่รู้
เล่นรุ่นใหญ่เล่นรุ่นใหญ่
แล้ว มีอะไรอยากมาโชว์อีกไหมวันนี้มีอะไรจะมาโชว์อีกไหม
ก็
อะไรอยู่ในกระเป๋าอะ
ประโยคนึงครับ
เฮ้ยมีประโยคนึงด้วย
พี่ส้มจะผ่านอะไรมาผมไม่สนครับ แต่ถ้าเกิดผ่านร้านเหล้า โทษด้วยครับ ครับ
เต็มที่แล้วเต็มที่แล้ว
สุดท้ายมีอะไรอีกไหมมีอยากโชว์เลยไหมหรือไม่มีละ
ก็ ผมขอฝาก บิวบองด้วยนะครับ
โอเคไปเข้าไป
เอาเลยนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเปลี่ยนชุดไหมจะเปลี่ยนชุดไหมไม่เปลี่ยนโอเคที มาโอเค ไปอีกไปอีกจะเปลี่ยนชุดไหมจะเปลี่ยนไหมจะเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนแล้วมาขอพุ่งหน่อย
อ๋อ โอเค เริ่มเงียบแล้วนะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ
ยัง
วันนี้แอนต้องขอแจ้งทุกคนก่อนเลยนะครับว่า ทุกคนที่แต่งเต็มมาเนี่ย ต้อง อาจจะไม่ได้รางวัลนะครับเพราะว่าวันนี้มงอยู่ที่แอนค่ะ
งั้นเดี๋ยวมีคำถามจาก ทางบ้านแล้วกันแล้วปกตินางงามจะมีคำถามที่จะวัดกันเลยว่าแบบใครตอบได้ฉะฉานที่สุดถามปุ๊บตอบปั๊บนะครับมาเดี๋ยวลองดูขอพี่นุชครับพี่นุชครับ
อดีต เขาเรียกว่าอะไรนะนางงามประกวดมาหลายเวที จะผ่านคำถามนางงามมาเยอะ หนึ่งในคำถามที่คุณเคยผ่านมาช่วยถามฟิวหน่อย
เอาคำถามที่หนูได้มาเหรอพี่
ใช่ใช่
ให้เขาตอบ
แม่นครับ
เอาคำถามไหนดีอ่ะ
เอาอันนึงอะไรก็ได้
เอาอันนั้นไหม
เนื้อที่ดี <laughs> ได้ อันนี้ต้องเท้าความว่าไปประกวดที่ไหน
เดี๋ยวจะพูดก่อนว่าเคยไปประกวดที่คือเป็นนางงามระดับจังหวัดไง ไปประกวดที่จังหวัดสกลนครมันเป็นดังคือเนื้อโคขุนใช่ไหมคะคุณแอนโทเนีย คือดิฉันอยากจะถามคุณว่า เนื้อโคขุนคุณภาพ ต้องเป็นแบบไหนคะ
อันนี้ ก่อนถามคุณแอนโทเนียช่วย บอก คุณผู้ชมทางบ้านหน่อยนะว่าตอนนั้นนุชซี่ตอบไปว่าไง เนื้อโคขุนคุณภาพ ควรจะเป็นยังไง แล้วนุชซี่ตอบว่า
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ สำหรับเนื้อโคขุนคุณภาพเราก็ต้อง ไปดูที่กรมปศุสัตว์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตกรอบไปเลย
พี่ แหม
เข้าใจคำถามไหมครับ
นี่อยากฟังคือมืออาชีพเขาจะตอบแบบไหน
อะไรอ่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามครับ เนื้อที่ดีคือเนื้อที่ดีเจภูมิพาไปกินนะครับ
เพราะอะไรนะครับ
เพราะว่า ฟรีครับผม
โอเค
ที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์ครับโพครับโพ
ครับผม
เธอต้องผ่าสิเธอจะครับผมไม่ได้
เดี๋ยวสุดท้ายเราจะลาสุดท้ายแล้วลาเลยแบบลาเลย ปิดใหญ่ไปเลยเพราะว่าเราเป็นคนสุดท้ายแล้ว
อย่าโชว์มันมีปัญหา
โอเคระวังทำอีกนิดเดียว โอเค เดี๋ยวก่อนนะถามก่อน เดี๋ยวถามว่าแบบ ร้อนเงินใช่ไหม
แฮร์รี่ ก็นิดนึงนะคะ อย่าเอาความเหงามาลงที่พระค่ะ
โอเคขอบคุณครับผมครับผม ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวขอพี่ภูมิมาดีกว่าถึงเวลาแล้วมันครบแล้วเนาะครบแล้วใช่ไหมครบแล้วถึงเวลาที่
มาวันนี้เนี่ยถ้าเอาเหมือนสุดนะ ถ้าเอาเหมือนสุดต้องยกให้บิวบองก่อนนะ
อันนี้คนเดียวนะคนเดียวนะคนเดียวนะ
นี่ไม่ได้เข้ารอบนะ
ยังนะคนเดียวนะคนเดียวอยู่ อันนี้แค่ชมเชย
ชมเชยชมเชยเพราะว่า กูเดินเข้ามาไม่ใช่กูหรอกเจนเดินเข้ามาเจนเดินไปไหว้ก่อนเลยนะ ไอ้บอลก็คิดว่าบิวบอง พี่ก็คิดว่าบิวบองมาจริง คือเหมือนจริงแต่ว่าเมื่อกี้ ตอนการแสดงเนี่ยคะแนนไม่ได้สูงนะครับ ที่ ใช่พระไทย
ใครใช้แพรรี่ถ่ายเนี่ย
ดีทุกคนแต่ที่พี่ให้คะแนน 95 คะแนนแล้ว เข้ารอบก่อน2คน
ครับ
นะครับผม
นั่นก็คือเอาเรียกมาก่อนเรียกมาก่อน
ไม่ใช่มึง มอริชี่กับแอนโทนีครับ
เอ้ย
แพรรี่
มาเอาถ่าย
เพราะว่าได้คะแนนพยายามด้วย
อย่าเลยดีกว่า
inner passion ได้ด้วย
ไป
กอดกันก่อนกอดกันก่อนกอดกันก่อนกอดกันหน่อยกอดกันหน่อย
อย่าเลยดีกว่า
ส่วนคนที่สามที่จะเข้ามายืนตรงนี้ด้วยเนี่ย เราขอเสียงโหวตจากแต่ว่ากรี๊ดดังมากก็ไม่ได้ กรี๊ดดังมากก็ได้ถ้าเกิดว่าชอบใครปรบมือได้ไหมแล้วเราวัดจากเสียงดู เดซิเบล
ยกมือดีกว่า
เอายกมือดีกว่านะ
ถ้าเสียงเดี๋ยวเขาจะมีเสียงจากฝั่งนู้นมาด้วย
ได้ ยกมือได้เกินหนึ่งคนไหม เอาคนเดียวเลย
คนเดียวพอคนเดียว
คนเดียวเลยนะ
ก็ชัดเจนเลย
ทุกคนอย่าน้อยใจกันนะทุกคนเป็นเพื่อนกันหมดนะ เอางี้คนที่กำลังถูกโหวตเนี่ยหลับตา
หลับตา
นันเน็กมาบนเวที
มานี่ดิ
พิธีกร
ดิ
มึงพรุ่งนี้ตรวจกล้องวงจรปิดแน่เลย
เฮ้ย
นันเน็กนะครับอันนี้เหมือนจริงนี่เหมือนจริงแต่ความจริงนะอ้าวมึงหันหลังนะหันหลังนะ คนสุดท้ายใครที่คิดว่านันเน็กควรได้เข้ารอบยกมือครับ โอเคเยอะมากคะแนนเยอะมากคะแนนเยอะจัดครับ
เค
โหเฮียแม่งเข้าแน่มึง เอาละครับนันเน็กเชิญนั่งครับ
โอเคครับโอเคครับไปคนต่อไปคนต่อไป
หมอแดงหมอแดง
หมอแดงจานแดงจานแดง
อาจารย์แดงครับเชิญครับเชิญครับอันนี้ก็เหมือนจริงอันนี้ก็
สวัสดีครับท่านผู้เจริญ และผู้มากไปด้วยปัญญา
ผู้มากไปด้วยปัญญา
ลูกเหลูกเห
double อะไร double อะไร
double หีสองสอง
เหมือนจริง inner ดี เชิญอาจารย์แดงหันหลังก่อนนะครับ ใครที่คิดว่าอาจารย์แดงควรเข้ารอบสุดท้ายยกมือครับ เอามือลงครับเอามือลงครับ เชิญอาจารย์แดงกลับไปหานอนแดงก่อนนะครับ
โอ้ยพี่
บิวบองบิวบอง บองมา เพลงคอหน่อยไหม
เหมือนที่ปลาย
เหมือนจริง
ไอ้นี่คือ ความเหมือนต้องให้เขาเบอร์หนึ่งแต่พอมา inner แล้ว inner ไม่ขาด นิดนึง หันหลังครับบิวบองครับ ใครที่คิดว่าบิวบองควรเข้ารอบต่อไปยกมือครับ
มีบองโชว์พี่ดี
ทุกคนแขกทุกคนสามารถยกมือได้นะครับ
บองจางเกินบิวบอง
เอาลงครับ ไป บิวบองไปหาน้องแดกต่อ ต้องเต ต้องเตนี่กูก็ชอบ
มา
ต้องเตกับซุปเปอร์พลอยด้วยกันไหมอ๋อเขามาเป็นแพ็คไหมหรือแยก
รวมไหม
อยากรวมไหม
รวมไหม
ให้
ไป
อ๋อลบหน่อย อันนี้มาเป็นแพ็คคู่เหรอ
แพ็คคู่ครับ
หันกัน หันหลังครับหันหลัง
ไม่ได้เลย
ใครโหวตคู่นี้ยกมือครับ
เฮ้ย เฮ้ย
บอกเลยว่าหน้าตาไม่เกี่ยวจริง
แน่นว่ะ
น่าจะเกี่ยวนะ
เอาลงครับเอาลงครับลงครับเชิญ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 ครับ
คู่นี้ชัดเจนมาก
เชิญครับเชิญครับ ลาลาลู อีทวงไฟอีทวงไฟ
อีทวง
อีทวงไฟ
เฮ้ย
บอกไปคนไม่กล้าใช้เสียงซึมเลย
ร้องคนเดียว
เพื่อนบ้านกูเซนทีฟ
พูดออกไปด้วย
เมื่อกี้ไม่คิดว่าจะเอาเสียงติดเบลตบมือ
บ่ายสองยังเดินมาเลยอ่ะ มึงจะหูดีที่อะไรเบอร์นี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอให้ยกได้คนละสองคนได้ไหมบางคนลืมไงพอเจอแล้วแบบอ้าวเฮ้ยมีคนนี้อยู่ด้วยเหรอ
โอ้แล้วจะเริ่มใหม่อ่ะสิทีนี้
ไม่เป็นไรเอาถ้า
ชอบก็ยกถ้าชอบก็ยก
หรือถ้าเกิดใครอยากจะแก้คะแนนก็มาบอกกับส้มหันหลังครับอีทวงไฟครับ ใครให้อีทเข้ายกมือครับ
โดนเส้นไม่ไหวอ่ะคนนี้จี๊ดจริง
เอาลงครับเอาลงครับโอ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น
ส้มมีคนนี้ด้วยนะ
นับแล้วค่ะ
มีลุ้นมีลุ้น เหลือใครครับ ลาล่าลูลูลาล่าลูลูมา
สามคนเลยนะพี่ภูมิ
เดี๋ยวเป็นคนนับไหม
ครับ
ไม่พอเดี๋ยวพี่ส้มต้องไปหันหลังด้วย
ฉันต้องไปหันหลัง อ๋อ แม็กไอ้ปั๊มฝากเธอ
นี่ให้คุณดาถ่าย
อ๋อ เอาไม่เป็นไรครับปั๊ม
ลาล่าลูลูกี่คะแนน อ้าวนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ผมต้องไปด้วยปะ เฮ้ยมาพามา
ลาล่าลูลู ยกมือครับ เฮ้ยแน่นๆเลยว่ะแน่นเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอ้โห48เอามือลงได้นะครับ เอาละครับตอนนี้คะแนนเป็นเอกฉันท์แล้วนะครับคุณผู้ชมทางคอนโดมิเนียม
ยัง
นะยังเหลือใคร
สองคนนี้ล่ะ
สองคนนี้
คนนี้เขารอบ
เข้าไปแล้ว
อันนี้เข้ารอบไปแล้วเข้ารอบไปแล้ว
เขาแบบจับอุ้ยมือมันเปื้อน
เอาละครับคุณผู้ชมชัดเจนนะครับชัดเจนครับ
อุ้ยเดี๋ยวหนูเอาเงินรางวัลก่อน
วันนี้นะครับรัง พร้อมพร้อมพร้อมฟิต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 
พร้อมมึงพร้อมมึงเตรียมตัวมึงเชื่อกู
สุดยอดไปเลยเพื่อน
ถ้าเกิดว่าจะอ่านคะแนนทุกคนมันจะเป็นการบูลลี่กันเกินไปไหม
ชัดครับ
ชัดงั้นเราอ่านแค่ผู้ชนะคนเดียวก็แล้วกันนะครับ
โอเค
ผู้ชนะนะครับ กับคะแนนโหวต10 คะแนน
ว้าว
ได้แก่ ตึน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  เฮ้ยมามืดมาเลยนะไม่คิดว่าคู่นี้จะได้นะเฮ้ยต้องเตะสไปครับ มา
เราขาสู้ตายมึง
แล้วสุดท้ายเราจะวัดกันยังไงดี เหมือน
ขายไหมขายสักนิดนึงไหม
ฮะ
สักนิดนึงไหม
ขายสักหน่อยขายสักหน่อย
ดีกว่า
อ่ะเดี๋ยว อันนี้คือ เขาเรียกว่าคะแนนโหวตมาเท่ากันหมดแล้ว
ใช่
ขายให้กับแขกผู้มีเกียรติของเราสักรอบหนึง
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมึงนะครับ ขอพี่ยกครับ